สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่เคยได้ยินเจ้าพูดถึงมาก่อนเลยล่ะ วันนั้นอ๋องต้นพูดจาเหลวไหล ลูกคิดว่าเขาแค่ล้อเล่น ใครจะไปรู้ว่า อ๋องต้วนคนนี้จงใจมาเยี่ยมเจ้าที่ชานเมือง ดูใส่ใจเจ้าจริงๆ บวกกับตำแหน่งของท่านตา ของเจ้าแล้ว แม้แต่โรงกุ้ยเฟยเองยังให้ความสำคัญกับเจ้า แม่จะต้องลากยีนั่นลงมาให้ได้ และสนับสนุนให้เจ้าได้เป็นพระชายาของอ่องตวน ท่านแม่ อย่าล้อเล่นกับลูกเลย โอหยิน เตรียมเสร็จแล้วเจ้าค่ะ คืนนี้คนของเราจะปลอมตัวเป็นโจร และใช้โอกาสนี้ลักพาตัวคุณโนห้าไป จากนั้นก็ทำลายความบริสุทธิ์ของนาง โยนศพทิ้งไว้ในป่ารกร้าง ดี เช่นนั้นก็รอจนกว่านางหลับ แล้วค่อยลงมือ แต่ท่านแม่ ในเขตป่ารกร้างเนี่ย มีแต่พวกโจร พวกเราจะเจอกับพวกโจรจริงๆมา เด็กน้อย มีคนปกป้องพวกเราจะกลัวอะไรล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น มีโจรที่หนีออกจากเมืองอยู่จริงๆ ก็ไม่มีใครสงสัยพวกเราละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกโจรมาแล้ว เออ จับคนเป็นนะ ไม่มีคน โดนหลอกนะ ท่านแม่ช่วยด้วย ปันเตียกิจะฆ่าข้า แย่แล้ว คุณดูสิ พวกเจ้าอย่าให้ข้าตาย งั้นก่อนตายข้าจะขอลากคนอื่นมาตายด้วย ท่านแม่ ท่านต้องคิดให้ดีๆนะ หากท่านจะลงมือกับข้า ท่านพี่จะต้องลงนรกไปพร้อมกับข้า หนึ่งสารเลวเจ้ากล้าลงมือกับพี่สาวของเองอย่างโหดเหี้ยมเชียวหรือ ข้าจะลงมือหรือเปล่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านแม่จะยอมปล่อยข้าไปหรือเปล่า จะให้ท่านพี่ต้องตายไปพร้อมกับข้า หรือจะปล่อยข้าไปทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับท่านแม่นะ เตรียมรถม้า ข้าจะกลับจวนพร้อมกับท่านพี่ ยังไม่ได้ไปเตรียมรถม้าอีก ตรงนี้มีโจร พวกเราต้องรีบกลับไป เจ้าค่ะ เซียงจูมีวรยุทธ์ที่แข็งแกร่ง จะฉวยโอกาสในตอนที่เกิดความวุ่นวาย จับตัวชายชุดดำมาเป็นพยานในอนาคต เสาเย่าซ่อนตัวอยู่ที่ห้องของจืออุยสื่อไทย หลังจากชินซื่อไปแล้ว เซียงจูจะมารับนางกลับจวน ไป คนในหอไม่เหลือรอดแม้แต่คนเดียว อย่าให้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เป็นอันขาด ขอรับ กลุ่มคนนั้นที่จินชื่อสร้างมา พวกเขาใส่รองเท้าทหารพิเศษที่เท้า ก็คือมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะเป็นคนในค่ายทหาร แต่ค่ายทหารต้าเย่ว์มีตั้งมากมาย อยากจะเริ่มสืบจากทางนี้ ก็ยากที่จะหาเจอ มองอะไร หันกลับไปสิ จินเจ้า ปกติเสแสร้งตัวเก่งมากนะ เออ เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ตอนต่อไป แย่แล้ว เจอคนจนจริงๆ โปรดติดตามตอนต่อไป